โอ้หลุดครบเลยว่ะมหาเทพหลุดครบเลย
เหี้ยตัวเราโคตรโกง
อ่ะถ้าพี่ถามว่าปกติเราแบนตัวอะไรเนี่ยไอ้ตัว
อ่ะ
เออ
ที่ทีมกูเล่นเนี่ย5ตัวเนี่ย
อืมไงต้องแบนให้โบทหลุดว่ะ
ยากอ่ะ
อย่างน้อย van ก็ไปละ
เฮ้ยแต่เราได้ first pick นะอาจจะได้ก็ได้นะ
หลุดหมดละ
ได้นี่ไงโอ้
นี่ไงไอโชว์ละ
ไม่ละเกมที่2มาแน่แม่จ๋า
โอ้หลุดครบเลยว่ะมหาเทพหลุดครบเลย
มีอะไรบ้างวะ
เอาครบเลยพี่เล่นเอง
พี่กูเรียนโก
มีบิโลด้วยนี่บิโลนี่
เดี๋ยวพี่
พี่มิก บิโล
โอ้ยอย่าเพิ่งดิเอา
เฮ้ยมาจ้ากลางได้ดิเฮ้ยบิโลพี่ลงเซตตัวโกงได้เลยอะคอนเทนต์เนี้ยเอาบิโลไปซับป่ะพี่ช็อปผมว่าได้เว้ย
เดี๋ยวพี่ได้พี่ได้ไม่ได้พี่
เอาอะไรเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
เอามาจ้าก่อนเอ้ย
เอาไปโลมากัน
ผมว่าบิโลมันมีโอกาสมันหยิบไปว่ะพี่ผมว่าต้องเอาบิโลว่ะ
เอา
เดี๋ยวพี่ วิโรน่าจะโดนแย่งง่ายกว่า
จริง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 แล้วกลางต้องเป็นตัวอะไรวะตัวสุดโกงอะ
นี่ตัวละคร S S S 5ตำแหน่ง
มวยไหมมวยมัน S อยู่ปะวะพี่ช็อปเฮ้ยครบเลยพี่ชายผมเอาไงดี
ไป ครบเลยครบตี้เลย
เอามาเลยเอามาเลย
มันคือ S ใช่ไหมตัวเนี้ย
โอ้โห 3S มัน
หรือมันต้องเป็น
แล้ว
คือ 3S
กิกกี้ ไอตัวนี้เนี่ยนะ
ไว้พี่เพิ่งให้แรงเอสไป
โอเคครบอยู่ไป เหี้ยตัวเราโคตรโกง
ฮีโร่นี่เอา S รวมกันได้ตั้งแบบเกือบ10 S เลยเนี่ย
อ่ะถ้าพี่ถามว่าปกติเราแบนตัวอะไรเนี่ยไอ้ตัว
อ่ะ
เออ
ที่ทีมกูเล่นเนี่ย5ตัวเนี่ย
แบนตัวที่เราเลยก็
ถ้าแพ้ก็ อะไรพี่มิก
แพ้ลบช่องไปเลยพวกเรา
เรียบร้อย
กูไม่ได้พูดนะครับ
<laughs> เอาไม่พวกแล้วเหลือพี่คนเดียวซะงั้น
ผมก็ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะ
ผมแค่เสิร์ฟเฉยๆนะครับ
ผมไปถูอยู่เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
<laughs> อ๋อโอเค
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
แพ้ก็แค่แพ้เว้ย <laughs> พวกเรา
<laughs> เอาอยู่ดีก็ไม่มั่นใจเฉย
เนิบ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  เนิบความมั่นใจเราไปก่อนนะ
แพ้รถเทียร์เทียมันจะเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี่ย
เอาโอ้ตัวเราแบบ ได้หมดอะต้นกลางเลท ครบ
เกียร์โดนถ่ายแล้วนะพี่จ๊อบ
เห็นไหม
ถีบให้ทีนึงอุ้ยพี่จ๊อบแปลกๆ
ถ่ายได้แต่ไม่ <laughs> ถ่ายได้แต่กิจไม่ได้ส่งพี่เข้ามาข้างในสิ
ผมแค่แบบจะขัดกลางทางให้ไงตอนมันถ่ายอยู่
อ๋อ
แจ็คสัน
เป็นแจ็คสันด้วยนะ ไม่ใช่แจ็คสัน
แจ็คสัน สวยสวยสวยสั้นสวย ที่เราโบมาลอนเม็ดส้มเลยนะเว้ยพี่
บอลโดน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 
เรามีทั้งตัวโกงและผู้เล่นมือฉมังจะแพ้ได้ยังไง
คิดตัวเล็กไหม
เอาสิเอาของมันอะ มันช้ามันช้าแต่มันจบบนนะ
ไอ้ใครซับปะ มาจ้าไอ้ลิเลียไม่ใช่เทนโอเคลิเลียบนนะ
โอเค พร้อมปะทะ
ระวังโดนก่อนพวกเราอะ ตัวโกงก็แพ้ได้
บนนะมิเงียบหมดเลยวะ
ใช่วะพี่ชอบ
อ๋อ
ออกได้ปะน่ะ
เฮ้ยพี่ตาวะ มัน <laughs> เป็นคีล่าวะสองตัวได้ ลืม
น่าโดน
แต่น่าจะไปทันดาร์ก ยังผิดก่อน
มันน่าจะเปิดดาร์ก
ทันปะทันปะ
เราจะไปมังกรนี่มันรวมมังกรนะ
พี่ทันผมตัดอยู่เฮ้ยพี่มิก
เออแต่ว่าต้องหยุดตีกัน
สักหน่อยได้ไหม
ดูไปเลยพี่ดูเลยได้ไหมล่ะ เอาเช่นนี้ก่อนได้ไหมฮะ มึงแข่งจังวะโอเค
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นได้เฮ้ยตัวเราโกงตัวเราโกงตัวเราโกงพี่
ไปเถอะเป็นเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้ว
ไปบู
ไม่ได้แกล้งป่วย
โอ้พลิกแล้วนะทีเหลือ
ไม่ได้แกล้งป่วยซะหน่อยโอ้โห ขอบคุณครับผมพี่โอ้โห200 บาทขอบคุณครับผม ไอชี้หายนะชี้หายนะ
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
อุ้ยทำไมไม่ยิงป้อมวะ
อยู่บนครับ
หัวแดนเฉยเลยตัว
ไม่ได้ฟิกนะพี่ตัวนั้นอะ
Staying calm is the key to winning.
โอ้โหโคตรเลยว่ะ
ตายแล้ว
ได้หมดได้หมดข้างบน
ดับเบิลครับ ไม่มีฟิกพี่ช็อป
อืม
มันจะรับเวฟนั้น ตายป่าวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าดัก ให้โบตีคนเดียวไปก็ได้
Only the weak travel in herds.
ไม่มาดู แม่งแย่งได้อีกโอ้โห
<laughs> แย่มานาที่หมดว่ะ
เลนล่างหายนะ
พี่มา พี่มา
ได้ได้ได้ ไม่ได้แล้วมานาหมด
แปลกๆพี่มันเยอะ
เดี๋ยวจริงมาครบเลยว่ะ
ของเราถูกโจมตี
ล่างรีบเล่นได้
ได้ป้อมปะล่างอะตีเลย
มันน่าจะวาร์ปมานะ
มันจะวาร์ปกลับมันจะวาร์ปกลับไป
ย่าจะตาย
มาสองตัว
ผมได้บูมันมา
เทนฟิกเทนฟิก
ตายไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหแม่งอันติพอดี
ระวังพุ่ม skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาพี่ช็อป
เทนฟิกไปแล้ว
พี่ช็อปมาพี่ช็อปมา
ไปฉี่เข้ากลางนะฉี่เข้ากลางนะ
อย่างนั้น
เฮ้ยตรงข้างล่างเยอะนะเยอะนะเยอะจัดๆเลยนะ
ไอ้คีร่าไม่ไปรีเหรอวะเหลือครึ่ง
เฮ้ยโดนฉี่ฟิกนะข้างล่างโดนฉี่ฟิกนะ
โอ้โหพี่จ๊อบ
เดี๋ยวฉี่พอบนฉี่พอบน
ผมซัดเต็มขนาดนี้พี่มาจุกตีชัดดาวเนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงวะ กูต่อยได้เต็มข้อเลยแล้วนะ
ไม่รู้ พี่เอาชัวร์
แต่ดีละดีละผมแค่แปลกใจเกมมันเฉยๆว่าเกมมันคิดอะไรของมันอยู่วะกูซัดขนาดนี้แม่งไม่ให้กูเฉย
แล้วพี่ล้านไปสองตัวแล้ว อาจจะเพิ่งไงนี่ไงเพิ่ง nerf มานิดนึงไงเบาลง
มัน
ก็ออกอะไรกันวะเล่นโลม
ไม่น่าเกี่ยวกับ damage นะพี่เมื่อ กี้ยังไงมันก็พอเอ้ยช่วยหน่อย
Those with poor skills will never win.
ระวังฉี่ตบ พี่มิก
ฉี่ไม่กลับเลนนะ
กูโดนไปเนี่ย
กลับแล้ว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 
เกมแม่งสุดยอด
ของเราถูกโจมตี
Power suit fully charged.
สามารถไหม ผมมานะ ไล่ไปพี่ เหมือนมีคนมา ตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไปคีล่ามาแล้ว อีกรอบได้ผมว่า
ตัวกลางโดน
กลางกลางสามกลางสาม
อาจจะต้องแลกล่างวะครับถ้าเสียไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยมันเปิด โหลำ
ได้บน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 
ให้เตะไอ้นี่นะ ให้เตะติดแล้วผมเมื่อกี้น่าจะออกว่ะ
ไปโดดมาวะ มา
There's more to being a hero than just superpowers.
4,000ขีดละ 4เบสิกได้นะ
ไว้ อุ้ย
พี่ว่ามันตัวเดียวปะ
เอา
เฮ้ย
no
โอเค
โอ้โหแม่นจัด สวยจัดน้อง
แน่นอนครับพี่ชายผมตัวกูโกง เล่นไงแพ้วะใช่ไหม เหี้ยจริงๆผมอยากใช้ท่านั้นนะพี่มิกแต่ผมดูแสนเซิร์ฟมาแล้วผมเสียความมั่นใจมากเลยว่ะท่านั้นอะแม่งเขาทำบ่อยด้วยอะช่วงเนี้ยปัดหลังแล้วฟิกหน้า
ท่าอะไรวะ
ท่าหมัดปัดหลังฟิกหน้า
อุ้ย
เอ้ยเอา
เห็นพี่แสนเซิร์ฟทำบ่อยเกินแล้วแม่งสยองว่ะกูไม่มั่นใจ
หายไปเลย
Those with poor skills.
ช่วงนี้คลิปเขาบ่อยขึ้นฟีดผมบ่อยเกินอะดิ หลอน
โน่ทูดาเมจมันทะลุมาหน่อยหนึ่งอ่ะเศร้าเลย
Feel the power of the
แย่เลยไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูคลิปเดียวกันใช่ไหมคนดูคุณเห็นเหมือนผมใช่ไหมคลิปพี่แสนเซิร์ฟอ่ะ
ดูกิจกัน มันเพิ่งตีมให้8 นาทีแล้วดับ
กูหลอนเลยอ่ะไม่กล้าทำอ่ะกูเอาไปโผล่ช่องแสนเซิร์ฟอีกรอบ
จำ
คุณเข้าใจว่าผมหมายถึงคลิปไหน มีหลายคลิปซะด้วย สเต็ปกอ <laughs> นั่นแหละใช่เลย
ที่เขาชอบพูดว่าสเต็ปก็
อันนี้มันกอเก่าแน่เลยว่ะเฮ้ย
มา
น่าจะเยอะนะบน
ปะทะ
อะไรปะ
มันดูกล้าเล่นอ่ะมันคีร่าดักไป
โอเคนี่
สู้มีคีร่าอยู่ไปวะใช่ไหมผมว่าใช่วะ
ก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนี่คิดได้นี่
มันปุ่มอ่ะนี่ไง
แต่เราติดเคิร์ดอยู่อะ โอ้โห
ลงไปล่างแล้ว
เฮ้ยหลบทันด้วยเชี่ย เฮ้ย รอดครับผมรอด
โห โดนอะไรวะ
โดนเทนฟิกโดนคีล่า
ยืนตันเลย มันนี่ฟิกอะเห็นเลย
ฉี่
ชี้ผักแล้วชี้ผักแล้วชี้ผักแล้วเราได้อะ
เอ้ยผมไล่ฉี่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 
สวยจัดเฮ้ยมาวะโบะโบะผมเอาอยู่นะ เอาจัดเลยนะยังไหลอยู่ไหลอยู่
ไปเว้ยกอเก่า
มาวะ ผม
กอเก่า
ขอหมด
ไม่กอไก่
เหลือแค่ฮายา
เฮ้ยมาแล้ววะ
เฮ้ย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 เจสันจัดให้มี flicker ด้วยนี่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ใช่กูโดนสวนตัวเองตายวะ
ไปวาร์ปไหนวะเนี่ย
ไปมันมา
กลับแล้วกลับมาบ้านแล้ว
ขวาขวาขวาหน้าป้อมแล้ว
บอมแดบอมแดบอม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Some are just at the mercy of theirs.
เทนไม่มีฟิก ปอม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 ตรงนี้ปอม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 
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed
I play by the rules during the
โบ๊ะ
but when carrying out justice,
ล่างมาครับ
คลิปหมดนะคลิปเข้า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 
มีคลิปมีคลิปมีคลิป มีตบไปด้วย นะ โอ้โหพวกเราแม่งคอมโบตัวโกง
ตีปั้มตีปั้มตีปั้มมาตีปั้มตีปั้มตีปั้ม
โป๊กห้า
ตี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 
ช็อตนี้โป๊กห้า
เรียบร้อย สวย
สวยครับพี่ชายผม
เต็ม เต็มไหมพี่อ่ะมึงอะเต็มไหม
เฮ้ยผมหมายถึงทีมเต็มไหม
อ๋อ ไอเต็มครับเดี๋ยวมีบีบอสด้วย
แต่ผมสยองจริงนะคลิปพี่แสนเซิร์ฟเนี่ย
ครบห้าแล้ว
<laughs>
แม่งวนเวียนอยู่ในหัวกูมากเลยปีดชิบหาย
นึกว่าโดนเปิดโทษทีโทษที